สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ 5 มิถุนายน 2568 ทุกท่านครับขณะนี้เวลา 9 นาฬิกาครับ วันนี้วันข้าวและชาวนาไทยแห่งชาติครับ เกษตรกรก็เริ่มหว่านข้าวกันครับ บางท่านก็ใช้รถไถโรตารี่ปั่น ที่สำคัญครับ เมื่อโรตารี่ปั่นแล้ว ก็ต้องใช้รถไถเดินตามลูบเทือกอีกทีหนึ่งฮะเพราะการที่จะหว่านน้ำตมนั้นพื้นต้องเรียบนะฮะหากโรตารี่ปั่นก็จะเป็นคูเป็นคลองของร่องรถอยู่ หากลูบเทือกแล้ว ร่องก็จะหายไปเรียบเนียนเหมือนหน้าเมียเลยทีเดียวครับ วันนี้ผมกบนนท์อาสาฝนหลวงพยากรณ์อากาศรายงานสภาพอากาศนะครับ วันนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศลาว และเวียดนามตอนบนครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับ ก็จะมีอิทธิพลต่อคมขวานสำหรับผมอยู่ที่ชุมแพ และภูเวียงนั้น มีเพียงเมฆเป็นส่วนน้อยครับ วันนี้เราก็จะลูบเทือกอีกทีหนึ่งวันข้าวและชาวนาไทย งานจัดที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 ฮะลูบเทือก นั่นคือรถไถวันนี้แค่ขี่ผ่านไปลูบเทือกเสร็จแล้วครับ วันนี้จัดไปครับผม สวัสดีครับผมผมช่างกบอนนท์อาสาฝนหลวงครับ วันนี้รายงานสภาพอากาศนะฮะวันนี้ครับผมฟ้าหลัวตั้งแต่เช้าฟ้าครึ้มนะครับ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ประเทศลาวตอนบนประเทศเวียดนาม จะมีอิทธิพลต่อคมขวานอย่างเช่น สกลนคร บึงกาฬมุกดาหารนะครับ อุดรหนองคายเหล่านี้ฮะจะได้รับอิทธิพลมีฝนในวันนี้ครับ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะครับคุมขวาน วันนี้ฮะวันข้าวและชาวนาไทยแห่งชาตินะครับ วันที่ 5 มิถุนายนนะครับของทุกปีนั้น ปีนี้จัดงานที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับ เป็นสถานที่นะฮะศิลปาชีพรวมกัน ศูนย์ศิลปาชีพ รวมชีวิตที่นะครับเป็นเกษตรกรหรือลูกหลานชาวนาเป็นช่างศิลป์นะครับมีผลงานระดับโลกนะครับ โดยพระพันปีหลวงนั้นก็รับลูกหลานชาวนานะครับ ไปฝึกให้เป็นช่างศิลป์แต่ละสาขารวมศิลปาชีพของประเทศที่นั่นมีทั้งความงดงามวิจิตรศิลป์เป็นที่ประจักษ์ระดับโลก นักท่องเที่ยวระดับโลกเขาเยี่ยมชมไม่ว่าจะเป็นเอกอัครราชทูตต่างๆนะครับนะฮะประธานาธิบดีหรือนายกรัฐมนตรีประเทศต่างๆ เข้าเยี่ยมชมนะครับ มีความประทับใจและทึ่งฝีมือของลูกหลานชาวนานะครับ นั่นเป็นโครงการพระราชดำริของพระพันปีหลวงนะฮะวันนี้ผมกบนนท์อาสาฝนหลวงรายงานสภาพอากาศผมครับสวัสดีครับ ไปครับ ผมก็ลูกหลานชาวนาฮะก็เพียงทำแล้วให้มีกินครับ ทำแล้วให้มีกิน ชาวนานะฮะ เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะฮะ กสิกรรมแข็งขัน นั่นคือกระดูกสันหลังของชาติ เศรษฐกิจรุ่งเรือง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ลูบเทือกกันครับ แต่ผมเป็นผู้ชายที่ไม่รักเผื่อเลือก ลูบแต่เทือก ไม่ได้ลูบสาวสักที ขอบคุณครับ สวัสดีครับ